ถ้าเป็นธรรมชาติเขาเขาจะออกเป็นสี ส้มแดงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ได้ ของทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเรามาดูน้ำสลัดดีกว่านะคะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะในการทำน้ำสลัดแบบญี่ปุ่นนะคะซึ่งน้ำสลัดญี่ปุ่นก็จะมีหลายอย่างนะคะมีหลายแบบนะคะวันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะคะที่จะนำมาเสนอนะคะก็เริ่มต้นด้วยการเตรียมเครื่องปรุงก่อน
ค่ะ ค่ะมีอย่างแรกนะคะใช้ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีจำหน่ายเยอะแยะเลยนะคะก็จะเขียนบอกเอาไว้นะคะว่าเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่น
ค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะว่าเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ
ก็จะมีรสชาติเค็มเค็มจัดนะคะค่ะ
เค็มนำค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีส่วนของที่ช่วยเรื่องของความหวานในรสชาติอันนี้นะคะ
เราใช้น้ำผึ้งนะคะ
ค่ะเราไม่ได้ใช้น้ำตาลใช้น้ำผึ้ง
ค่ะน้ำผึ้งสองช้อนชาค่ะ
ก็จะช่วยให้มีความหอมด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ได้ความหวานนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปค่ะเป็นน้ำส้มนะคะเราจะใช้น้ำส้มคั้นเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ
ค่ะเราก็ใช้ส้มสดเดี๋ยวเราจะมาคั้นนะคะ
ค่ะ
นี่ก็จะได้ทั้งความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมนะคะเวลาที่เลือกส้มนะคะก็เลือกส้มที่เปรี้ยวสักนิดนึง
หวานอมเปรี้ยวนะคะ
ค่ะอย่าเลือกหวานจัดนะคะทำให้น้ำสลัดของเราจะหวานใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนต่อไปค่ะน้ำมันมะกอกค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะมีผลดีกับสุขภาพใช่ไหมเพราะน้ำมันมะกอกนี่จะ
ใช่ค่ะ
มีคนที่นิยมทานมาก
เป็นไขมันจะให้ไขมันดีนะคะกับร่างกายค่ะ
ค่ะ
ส่วนต่อไปค่ะใช้งาขาวคั่วนะคะสองช้อนชาค่ะ
ค่ะงาขาวคั่วเราก็ต้องบุบนิดนึงนะคะเพื่อให้ได้กลิ่นหอมนะคะ
ค่ะ
เราก็บุบพอแตกๆค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปค่ะเกลือป่นนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ
ค่ะเกลือป่นก็ใช้ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ายังไม่เปรี้ยวนะคะเราก็จะต้องเพิ่มด้วยน้ำมะนาว
น้ำมะนาวค่ะ
ค่ะ
ส่วนต่อไปนะคะน้ำมะนาวเราใช้สองช้อนนะคะสองถึงสามช้อนโต๊ะค่ะเราต้อง
ค่ะอันนี้ต้องชิมดูนะคะ
ชิมก่อนค่ะ ค่ะส่วนต่อไปค่ะมีพริกไทยป่นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ
ค่ะพริกไทยป่นนี่ก็มีความสำคัญในการทำน้ำสลัดนะคะเราจะต้องป่นใหม่ๆเลยจะหอมถ้าเราป่นทิ้งเอาไว้นานความหอมจะลดลงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนสุดท้ายก็คือพริกป่นญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะนี่ก็จะช่วยในเรื่องความเผ็ดนิดหน่อยในพริกป่นญี่ปุ่นนี่ก็จะมีงา มีสาหร่ายใช่ไหมคะแล้วก็มีเม็ดอะไรครูก็ไม่ทราบเล็กๆนะคะ
ค่ะ ค่ะเป็นเหมือนเครื่องเทศนะคะพริกป่นญี่ปุ่นนี่จะรสชาติจะไม่ค่อยเผ็ดเหมือนพริกป่นไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะหรือถ้าไม่มีเราอาจจะใช้พริกป่นไทยหรือปาปริก้าก็ได้นะก็จะเผ็ดนิดหน่อยเราก็จะเพิ่มหรือลดได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็วิธีทำน้ำสลัดนี่ก็ไม่ยากเลยนะคะทำง่ายๆเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราต้องคั้นน้ำส้มก่อน
ค่ะ
ค่ะส้มนะคะเราซื้อมานะคะก็ต้องล้างเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะก่อนที่จะคั้นค่ะ
ถ้าลูกใหญ่นี่ก็ประมาณหนึ่งผลนะคะจะได้ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยพอดีนะคะที่เราลองทำดู
ค่ะ น้ำส้มเราก็จะคั้นใหม่ๆเพราะว่าถ้าเราคั้นทิ้งไว้จะมีกลิ่นไม่หอมนะคะจะเป็นกลิ่น
ค่ะ
เหมือนผลไม้ที่โดนลมนานๆใช่ไหมคะก็เรียกกลิ่นโอโอกลิ่นโอลมอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราใช้น้ำส้มคั้นนะคะประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ลองตวงดูนะคะว่าได้ครบหรือเปล่า พอดีเลยนะคะหนึ่งลูกค่ะ
พอดีเลยค่ะหนึ่งผลค่ะ
เราได้น้ำส้มแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาผสมแล้วค่ะการผสมน้ำสลัดนี้นะคะอาจจะใช้ขวดที่ มีฝาปิดแน่นๆก็ได้ใช่ไหมคะเขย่าเพราะว่าเป็นการทำสลัดน้ำใสก็ทำง่ายนะคะหรือถ้าไม่มีอาจจะใช้วิธีคนก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ขวดที่ผสมน้ำสลัดถ้าใครมีอยู่ที่บ้านนะคะจะลักษณะอย่างนี้นะคะจะมีฝาปิดแน่นนิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องเขย่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นขวดลักษณะอย่างนี้ที่เขามีจำหน่ายใช่ไหมคะจะเป็นขวดสำหรับทำน้ำสลัดเขย่าหรือว่าถ้าเราไม่มีเราใช้ขวดแก้วก็ได้นะคะ
ค่ะ ที่ฝาสามารถปิดได้นะคะ
ค่ะ ที่มีฝาเกลียวหรือฝาอะไรนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะหรือว่าไม่มีก็จะใช้วิธีการคนนะคะ
ใช้คนเอาก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นลงไปค่ะ
ต่อไปนะคะน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะเราจะคนซีอิ๊วกับน้ำผึ้งให้เข้ากันนะคะ น้ำผึ้งก็จะช่วยให้น้ำสลัดนี่มีความหอมแล้วก็ เป็นน้ำตาลที่เป็นธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำตาลฟรุตโตรสที่มี ผลดีกับสุขภาพด้วยนะคะ
เราเติมเกลือสักนิดนะคะ
ค่ะใส่เกลือลงไป
ต้องคนสักนิดนึงนะคะเพื่อให้เกลือละลายเข้ากันดีนะคะไม่งั้นเกลือจะตกตะกอนนะคะ
ค่ะแล้วก็เวลา รับประทานอาจจะความเค็มอาจจะไม่ไม่ทั่วนะคะ
ค่ะ
บางจุดอาจจะเค็มมากเกินไป ค่ะคนช่วงนี้ต้องคนใช้เวลานานนิดหน่อยใช่ไหมคะเพื่อให้เกลือละลายเราจะได้ยินเสียงเวลาที่เราคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเกลือไม่ละลายจะเป็นเสียงดังเหมือนมีทรายอยู่เป็นเกล็ดค่ะ
แกรกๆอยู่ก้นถ้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ
ใส่น้ำมัน
ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกอาจใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะหรือว่าน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้
ค่ะน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ค่ะ หรือว่าน้ำมันสลัดนะคะ
ค่ะน้ำมันข้าวโพดนะคะแต่ว่าไม่ควรใช้น้ำมันปาล์มนะคะ
ใช่ค่ะ น้ำมันปาล์มนี่เหมาะสำหรับทอดอย่างเดียวนะคะ ไม่ควรนำมาปรุงอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะทอดก็จะมี เอ่อของทอดก็จะมีลักษณะที่ดีแต่ว่าบางท่านก็อาจจะมาปรุงอาหารได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่
ค่ะ ไม่ค่อยดีกับสุขภาพนะคะ ไทยงานะคะ
ค่ะ
ตามด้วยพริกป่นนะคะ
ค่ะ พริกไทยจะเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะเราก็จะใช้วิธีบดลงไปเลยค่ะ
ค่ะ เพราะถ้าบดจากมาเครื่องบดอันนี้นะคะ พริกไทยจะได้กลิ่นหอมนะคะ เหมาะสำหรับใช้กับสลัดนะคะ
ค่ะ ถ้าไม่มีเราก็จะโขลกกับครกก็ได้แล้วก็เอามาใส่แต่ว่าจะไม่บดทิ้งเอาไว้นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีเครื่องบดพริกไทยก็จะสะดวกในการใช้นะคะ
นี่ค่ะ น้ำสลัดที่ได้นะคะ จะเป็นสลัดน้ำใสนะคะ
ค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีรสชาติเค็มนะคะแล้วก็หอมกลิ่นน้ำผึ้งแล้วก็น้ำส้มนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ารสชาติเนี่ยเอ่อเราก็สามารถที่จะปรุงเพิ่มเติมได้
ค่ะ บางคนอาจจะชอบทานเปรี้ยวก็อาจจะเพิ่มน้ำมะนาวได้อีกนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ปรุงให้มีรสชาติตามที่เราชอบแต่ว่าอย่าให้มีรสหวานเพราะว่าความหวานจะไปอยู่ในธรรมชาติที่เราจะทานกับผักอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ คือผักค่ะ
เราก็จะได้รสชาตินี้ก็ในยำสาหร่ายเนี่ยก็จะมีรสชาติ ของเขาอยู่แล้วเหมือนกันนะคะจะมีรสเผ็ดนิดๆนะคะค่ะเราได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมาคลุกเคล้ารวมกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราก็จะนำ เอ่อเวลาจัดเสิร์ฟนะคะอาจจะจัดเป็นอย่างๆนี้ก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็โรยด้วย
ค่ะ น้ำสลัดค่ะ
สาหร่ายแล้วก็ราดน้ำสลัดหรือว่าถ้าเราจะทานเลยนะคะเราก็จะเอาสาหร่ายกับปูอัดนะคะมาคลุกก่อนนะคะแล้วก็ฉีกผักใส่แล้วคลุกก็เทใส่จานนะคะก็ทานได้เราอาจจะแบ่งแบ่งคลุกก็ได้ค่ะทำทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
กับปูอัด เดี๋ยวไข่กุ้งไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ
ค่ะ
อาจจะใส่ไปนิดนึงก็ได้แล้วก็มีปูอัดค่ะ
นิดนึงนะคะให้มีสีสันนิดนึงค่ะ
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำสลัดคลุกในส่วนนี้นะคะให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะเราก็อาจจะใส่ผักที่คุณสุเตรียมเอาไว้นี่นะคะใส่ลงไปแล้วก็คลุกเบาๆนะคะให้เข้ากันแล้วก็เทใส่จาน อันนี้ก็ทานได้เลยไหมคะแต่ว่าถ้าเราจัดเผื่อให้ให้ใครทาน เราก็อาจจะต้อง ไม่คลุกไว้นะคะให้เขาราดน้ำที่หลังค่ะ
ค่ะอาจ เพราะว่าสลัดนี่คือถ้าคลุกแล้วก็ควรจะทานเลยนะคะไม่ควรตั้งทิ้งไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราคลุกเสร็จแล้วนี่เราอาจจะไปเข้าตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ
ค่ะ หรือว่าถ้าเราจะใช้แต่ผักสดใช่ไหมคะไม่ ไม่ใส่ปูอัดก็จะเหมาะสำหรับทานกับสเต็กเนื้อนะคะเนื้อสัตว์นะคะเพราะมันจะได้ผักจากส่วนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าเราชอบเราก็อาจจะใส่แครอทลงไปก็ได้นะคะเพราะว่าผักนี่แล้วแต่ว่าเราชอบทานผักอะไรไม่จำกัดที่เราจะมานำเสนอเท่านี้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าไม่มีเราอาจจะใช้ผัก ผักกาดหอมบ้านเราก็ได้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะจัดใส่จาน อาจจะแต่งด้วยสาหร่ายญี่ปุ่นอีกสักนิดนึงปูอัดแล้วก็ไข่กุ้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะข้อสำคัญก็เวลาคลุกสลัดนี่นะคะอย่าคลุก
แรงนะคะ
แรงมากนะคะแล้วก็อย่าคลุกนานเกินไปนะคะ หลังจากที่เราใส่ผักแล้วนะคะเราก็ไม่ควร
แค่พอให้น้ำสลัด
คลุกนานค่ะ
คลุกเคล้าให้ทั่วกันเท่านั้นนะคะ
ก็จะเป็นสลัดที่ทำไม่ยากแล้วก็เวลาที่เรารับประทานนะคะก็จะไม่เลี่ยนเหมือนพวกสลัดน้ำข้นนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็อาจจะโรยด้วยสาหร่ายญี่ปุ่นเพิ่มนะคะปูอัดแล้วก็ไข่กุ้ง หรือว่าถ้าเรามีงาดำนะคะเราก็จะโรยสักนิดนึงก็ได้ค่ะเราก็จะนำไปแช่เย็นนะคะแล้วก็เสิร์ฟ นี่ค่ะเราก็จะได้แล้วนะคะหนึ่งจานนะคะ ลักษณะนี้นะคะ หรือว่าเราจะจัดใส่ภาชนะอื่นนะคะถ้า
ค่ะ
จัดใส่จานนะคะก็จะวางผักเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นชั้นๆก็ได้ใช่ไหมคะหรือจะวางเป็นกลุ่มสีก็ได้นะคะแล้วแต่เดี๋ยวให้คุณสุช่วยจัดก็ได้ค่ะ นี่นะคะอยู่ทางด้านนี้ ค่ะวางข้างบนก็ได้นะคะ พวกผักสีๆเดี๋ยวเอาน้ำหาวางไว้ ค่ะแล้วก็มีปูอัดโรยนะคะ ค่ะถ้าเราจัดลักษณะนี้นะคะเราก็อาจจะ อาจเสิร์ฟ กับน้ำสลัดให้เขาราดตอนที่จะทานค่ะ
ราดเองค่ะ
เราก็ทำน้ำสลัดนะคะแล้วก็วางไว้นะคะแล้วก็นำไปเสิร์ฟ
แต่ ค่ะ
จะทานก็ให้ให้ราดเองได้นะคะ นี่ค่ะก็จะได้อีกหนึ่งจานนะคะลักษณะที่เราจะจัดนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากจะจัดใส่ภาชนะอื่นที่ไม่เป็นจานนะคะอาจจะเป็น
ค่ะอาจจะมีงานเลี้ยงอะไรนะคะ
ค่ะ จะใช้ลักษณะเป็นแก้วค็อกเทลก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะจัดผักใส่
นี่อาจจะเป็นออเดิร์ฟนะคะก่อนรับประทานอาหารนะคะ
ค่ะเรียกน้ำย่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทานสลัด นะคะเราก็จะวางผักลงไปนะคะ
นี่อาจจะใช้แก้วค็อกเทลหรือว่าถ้วยไอศกรีมก็ได้นะคะ
ค่ะ เพราะภาชนะที่จัดเนี่ยเราไม่ได้จำกัดว่าจะต้อง
ค่ะ
เป็นจานอย่างเดียวนะคะเราก็เลือกผักที่มีสีสวยๆสักนิดนึงนะคะสลัดของเราจะได้น่ารับประทานก็ผักที่มีสีสวยๆก็คืออาจจะอาจจะมีสี หลายๆสีนะคะให้มีสีหลากหลายนะคะเราก็นำมาจัดให้สวยงาม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จัดสูงๆต่ำๆอะไรของเราอย่างเงี้ยนะคะได้ค่ะ อย่างนี้ถ้าเป็นจัดอย่างนี้นะคะปูอัดเราก็ต้องหั่นเป็นชิ้นนะคะเดี๋ยวให้พี่สุช่วยหั่นให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราก็จะวางผักสีต่างๆนะคะ
ไข่กุ้งนี่เราสามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ค่ะก็จะมี ขายตามเออซุ้มอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะก็จะมีขายอยู่
ค่ะ
นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือถ้าเรามี เวลาเราก็อาจจะแกะสลัดผักสักนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ที่ใส่ลงไป นี่ค่ะเราก็จะได้การจัดหลายๆแบบนะคะให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะว่าการทำสลัดเนี่ยนะคะก็ทำไม่ยากเลยนะคะเราก็เลือกซื้อผักเลือกซื้อของที่สดเพราะว่าเป็นอาหารที่เราจะต้องรับประทาน
สดๆนะคะ
สดๆเลยค่ะเราจะ ต้องคำนึงถึงความสะอาดในการเตรียมด้วยนะคะเพราะว่าจะต้องปลอดภัยกับผู้บริโภคนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันนี้นะคะเราทำยำสลัดยำสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะ
ค่ะ